ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับนะก็ก็ไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เรามากันใน mod ดาบพิฆาตอสูรกันอีกแล้วนั่นเองอ่าแต่ในครั้งนี้เราจะมาทำ challenge ตามล่าหาดาบนิจิรินความมืดกันนั่นเองครับผม อ่าก็โอ้ยกลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับการทำ challenge ตามล่าหาดาบนิจิรินนะครับนะก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นดาบแห่งความมืดเว้ยเออซึ่งบอกเลยนะครับผมนะว่าคลิปจะยาวจะสั้นเนี่ยอยู่ที่วัตถุดิบล้วนๆนะเออว่าจะหาเจอเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าพอเราได้มาแล้วเนี่ยดาบนิจิรินความมืดจะทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าผมว่านะมันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆแน่ๆเลยนั่นเองอ่ะโอเคป่ะผมมาถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปจะไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปเลยโอเคอันดับแรกก็ให้น้องก็มาตัดไม้นะฮะโอเคตัดไม้ไปตัดไม้ไปซึ่งเรื่องของในครั้งนี้ที่ต้องใช้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าค่อนข้างเยอะนะครับนะเออแบบมันไม่ได้น้อยเลยนะเออก็ยากอยู่พอสมควรเลยนะครับอ่ะโอเคตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนเอาสักสองต้นละกันนะตาม step นะครับนะ step เดิมเป๊ะเลยนะสองต้นโอเคอุ้ยวัว มีวัวมาทักทายด้วยเอาสวัสดีน้องวัวนะมาทำตรงนี้ปะโถเอ้ย อีกต้นหนึ่งละกันอีกต้นหนึ่งโอเคตัดไปเลยตัดไปตัดไปเอายาวไปนะครับผมนะเฮ้ย นี่นั่นมัน stick โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้อง craft stick ก็ได้แล้วเหรอนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรเอางี้ขอตัดต้นนี้ก่อนตัดต้นนี้ก่อนปึ๊บอ่ะโอเคได้ร้อยครับนะเอา stick ก่อนเออประหยัดไม้นะแหมดีจริงๆเลยนะโอเคอุ้ยมีเหมืองตรงนี้ด้วยนะโอเคชีวิตง่ายขึ้นนะครับผมโอเคอันดับแรกเดี๋ยวทำการ craft ดีกว่าวางอย่างนี้นี่โอเคจากนั้นก็เอาที่ขุดมาเลยแล้วกันเนอะเออที่ขุดมาเลยแล้วกันนะครับนะนี่เอาที่ขุดหินมาที่ขุดหินปึ๊บโอเคขุดหินก่อนหินขุดหินขุดหินเอาเร็วๆกันนะเพื่อความรวดเร็วเพื่อความรวดเร็วได้มาปั๊บจากนั้นเปลี่ยนเป็นที่ขุดไอ้นี่เลยปึ๊บนี่เปลี่ยนเป็นที่ขุดหินที่ขุดหินที่ขุดหิน ปึ๊บนี่โอเคเรียบร้อยแล้วนะแต่ stone pickaxe มาแล้วโอเคขุดไปขุดไปจริงๆไม้ไม่ต้องแล้วมั้งขี้เกียจตัดไม้แล้วนะไม้เราก็ไม่ได้ใช้เยอะเลยขนาดนั้นอ่ะโอเคก็โอเคผมว่าเท่านี้น่าจะโอเคละเอ่อ อ่าไหนไหนไหนละเอาขวานมาก็ได้เผื่อแบบว่าจะได้นี่ไงเผื่อจะเอาไว้เก็บเนี่ยเอาไว้เก็บโต๊ะคราฟนะครับนะเออความรวดเร็วอะไรอย่างงี้นะอ่ะส่วนของทุกอย่างโอเคน่าจะโอเคนะครับนะไปเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผมนะอันแรกคือผมคิดว่านะเว้ยมันรู้สึกว่ามันจะต้องใช้อ่า coal ใช่ต้องใช้ coal ครับผมนะไหนดูซิอ่านี่เราต้องขุดดอง coal ไว้เยอะเลยนะฮะรอบนี้ผมรู้สึกว่าต้องใช้ coal อ่ะเหล็กแบบแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับผมโอเคมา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 จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องใช้ netherite ด้วยนะเว้ยเออไม่ธรรมดาเลยนะครับนะเออแต่ประเด็นคือว่าคือผมคงไม่ก็แต่ก็อยากที่โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยฮะอะไรอะไรอะไรนะฮะจากไหนจากไหนเนี่ยจากไหนครับฮัลโหลฮัลโหลจากไหน แหมเกะกะจริงเลยโถ่เอ้ยนะก็ผมรู้สึกว่าเราต้องใช้ netherite ด้วยนะครับแต่ว่า netherite เนี่ยคือถ้าจะให้เราไปหาเนี่ยมันก็แบบว่าลำบากถูกไหมเออการที่มันต้องใช้ netherite ผมรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณสามก้อนนะครับผมเออใช้ netherite สามก้อนนะแล้วก็ block of coal สี่นะครับแต่ว่าคือการที่จะไปหา netherite อ่ะมันไม่ได้ง่ายนะครับผมนะคือใครๆก็รู้นะว่า netherite อ่ะนะมันต้องขุดโอ้โหขุดแทบเป็นแทบไทยนะครับกว่าจะเจอเพราะฉะนั้นเราจะมีอีกทางหนึ่งนะครับแต่ทางหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือหมู่บ้านอืมใช่ครับผมหาหมู่บ้านครับนะเออหมู่บ้านที่รักเราไงจำได้ไหมนะรู้สึกว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมี netherite ให้เราอยู่นะครับแต่ก็หวังว่านะหวังว่าในหมู่ว่าหวังว่าเราจะเจอหมู่บ้านนะครับแล้วก็อ่ามันต้องใช้ Eye of Ender ด้วยถูกไหมเอาจริงก็คือต้องไปนรกแต่ว่าแน่นอนนะฮะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมี blaze powder อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราเจอหมู่บ้านเท่ากับชีวิตเราจบนะครับนะคือแบบเราสบายแล้วนะแค่หมู่บ้านเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคไปขุดต่อกันนะคือเกมนี้มันจะเร็วมากนะถ้าเกิดว่าผมเจอหมู่บ้านเร็วนะครับจะจะเร็วจะช้าอยู่กับหมู่บ้านล้วนๆเลยนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าผมขุด coal ไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปล่าอสูรด้วยนะครับนะเออล่าอสูรนะไม่ใช่ล่า monster นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่ก่อนเอ้ยอันนี้ก็ยิงจังเลยอู้ ว้าว stronghold โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมัน <laughs> มันเยอะจังเลยวะอ่ะโอเคข้างล่างมี diamond ไหมเดี๋ยวได้ diamond มาแบบประดับตัวนิดหน่อยอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคระหว่างนี้ถ้าไม่มีอะไรก็ขุด coal ไปก่อนแล้วกันนะขุด coal ขุด coal ขุด coal ไปขุด coal ไปเดี๋ยวต้องใช้นะฮะเออรอบนี้ต้องดองละต้องดอง coal แล้วนะฮะอุ้ยมีบอดมุดซันด้วยอุ้ยด้านใน diamond โอ้เยี่ยมไปเลยโอเคงั้นเอางี้ผมอ่าผมเผากันไหมผมเผากันดีกว่าเผาตรงนี้แหละนะโอเคทำ furnace มา furnace แล้วก็ปึ๊บปึ๊บนี่โอเคไม่มีเหล็กเยี่ยมเลยเดี๋ยวนะเหล็กอ๋ออ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเคเหล็กกันนะเอาเหล็กมาหน่อยเอาเหล็กมาหน่อยอ่า gravel gravel เอามาทำไมวะโอเคเอาเหล็กมาปึ๊บสามชิ้นพอปะวะ อ่าอีกนิดนึงก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไว้ทำเอาไว้ไปฆ่าอสูรด้วยนะฮะโอเคดูซิมา เอาตัวนี้แล้วกันนะผมว่าน่าจะพอแล้วแหละนะโอเคไปแค่นี้แค่นี้พอแล้วนะโอเคกลับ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 นี่เอานี่ไปเผาด้วยเออโอเคเผากันนะแล้วผมคิดว่านะทำดาบได้ปะวะเออเดี๋ยวเราทำดาบด้วยดีกว่านะครับนะทำดาบไปเพราะว่าเผื่อต้องฆ่าอสูรถูกไหมใช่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 โอเคเดี๋ยวรีบๆเผาโอเคเรียบร้อยได้มาแล้วนะได้มาแล้วก็คราฟ pickaxe เลยปุ๊บแบบนี้แล้วก็แบบนี้นี่เรียบร้อยแล้วนะแต่ iron pickaxe มาแล้วจากนั้นก็แค่รอเท่านั้นแค่รอแค่รอแค่รอยังไงยังไงเร็ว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 ช้า แหมไม่ทันใจวัยรุ่นเลยเว้ยปุ๊บฮะโอเคได้ดาบมาแล้วเรียบร้อยเอาดาบมาดาบมาเอาดาบมาเลยนี่นี่โอเคเรียบร้อยได้ดาบแล้วนะไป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 ลงข้างล่างกันดีกว่านะครับโอเคได้มาขนาดนี้แล้วไปครับมันลงข้างล่างลงข้างล่างแล้วก็โดดเลยฮึบนี่เฮ้ย โคตรแม่นนะโอเคอุ้ยอย่านะเว้ย creeper อย่าพึ่งนะขอขุดก่อนนะ diamond เนี่ยอยากได้ diamond เออเออเอามาเอา diamond มาโอเคเรียบร้อยมันได้มา สี่ก้อนนะได้ diamond มาสี่ก็เห็นได้ห้าก้อนก็ไม่ได้แย่นะแต่จริงคือผมก็ไม่รู้นะว่าว่าจะไปทำอะไรอะ อคือ diamond ได้มาก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะอู้มีอีกนะโอเคแต่ว่าเอาขุดเป็นพิธีแล้วกันนะไหนมันมาให้เราแล้วอ่ะเออถ้าเกิดว่าตอนเราเอาชีวิตรอดเจอเยอะๆแบบนี้บ้างก็คงจะดีนะฮะแต่มันไม่เจอไงนะไม่เป็นไรเอาเอาเท่านี้ก็ดีแล้วนะโอเคอย่างอื่นก็ โคต้องอีกไหมอ่ะผมกลัวว่าอาจจะต้องใช้อีกอะสิอ่าเอาเอานิดนึงแล้วก็ได้มาผมไปขุดโคก่อนนะนี่นี่นี่เอามาเอามานิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่ะตรงนี้พอแล้วนะ แล้วก็ พอแหละนะผมไม่ได้ใช้เยอะๆขนาดนั้นหรอกนะแค่โคเองอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค ค่ะพอละนะผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับผมนะไปเราขึ้นกันเลยดีกว่าไหมเออหาทางขึ้นดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้น่าจะมืดยังไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปขึ้นขึ้นไปตบอสูรเออแล้วก็ภารกิจของเราสำคัญที่สุดนะฮะมันไม่ใช่การขุดเหมืองเว้ยแต่คือการเดินตามหาหมู่บ้านนะบอกแล้วความหวังหมู่บ้านนะครับจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคปืนทางนี้ปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะ แล้วก็ต่อทางนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะโอเคขึ้นได้หมดแล้วขึ้นไปยาวไปหมดยาวไปยาวไปอย่าเพิ่งตันนะอย่าเพิ่งตันนะเออขอเดินยาวๆก่อนฮะโอเคตอนนี้ยังไงยังไงนี่เรียบร้อยโอ้โหมืดพอดีด้วยอ่าแล้วนะมืดพอดีแล้วขอร้องนะไม่เอานะอสูรข้างขึ้นนะ <laughs> ขึ้นไปเจออสูรข้างขึ้นมาจะเอ๋ตัวเองอันนี้ก็ไม่เอานะโอเคค่อยไปค่อยไปเว้ยเออเพื่อดาบเพื่อดาบความมืดโอเคปึ๊บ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 นี่เป็นไงสวัสดีอู้ยมาสดีโอเคตกใจ มาสดีนะฮะโอเคตอนนี้ต้องการอสูรธรรมดาอสูรตอกต่อยมีไหมอสูรตอกต่อยตอกต่อยอ่ะฮะโผล่มาหน่อยสิอสูรตอกต่อยโอเคอ่าข้างหน้าโอ้ยอสูรมือไม่เอาอสูรมือไม่เอาอสูรโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 จริงๆเจ็บจริงๆเจ็บจริงๆเลยเจ็บจริงๆเลยพอดีมีใครอยู่ไหมฮะอสูรธรรมดากากาสักตัวหนึ่งนะผมมาหน่อยเถอะนะฮะโอเคหรือว่าเราต้องรอแต่ต้องรอแป๊บนึงไงเออแบบว่าเผื่อแบบว่าหมู่บ้านจะสปาวด้วยอะไรอย่างงี้ <laughs> มองสูงไปปะวะอ่านั่นไงเจอแล้วอสูรเริ่มไปแล้วเจออสูรแล้วอสูรมานี่โอเคอุ้ยข้างหน้าอ๋อม้าดำตกใจโอเคอุ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเหรอเดี๋ยวฮันแน่ฮันแน่ทำอะไรเฮ้ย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 ใจเย็นนะขอล่าอสูรก่อนเฮ้ย ไอ้ดีจากไหนไม่เอาไม่เอาสเกลขอร้องขอร้องละไหว้เถอะนะอย่าเพิ่งมายุ่งได้ป่ะอย่าเพิ่งมายุ่งว่ากำลังล่าอสูรอยู่ล่าอสูรอยู่ต้องจุกกับผมจุกจุกมานี่มานี่มานี่เออมานี่ นี่แล้วก็สุดท้ายนี่เรียบร้อยมามามาละไหนเมื่อกี้ใครห้าวฮะห้าวหมอห้าวหมอห้าวหมอฮะห้าวหมอห้าวหมอฮะห้าวหมอโถ่เอ้ยได้แค่นี้แม่ทำห้าวนะฮะ ก็จะเป็นใครวะถามจริงโอเคเรียบร้อยนะเราได้ดาบนิจิรินมาแล้วนะครับแต่คือจริงๆก็ต้องการแค่นั้นนะ ต้องการให้ดาบนิจิรินนะฮะแล้วก็อ่า diamond จริงๆได้มาเก้าชุดนี่ ไม่ <laughs> ได้ทำอะไรเลยอ่ะเอางี้เอางี้ไหนมาแล้วก็อ่าทำหมวกไหม ทำหมวกเล่นๆนะฮะอ่าทำหมวกใส่เล่นๆขำๆนี่ดู ได้ดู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 เท่หน่อยอะไรอย่างงี้ไงเออนะฮะอ่ะโอเคไปต่อกันไปแล้วทันเนี้ยตอนนี้ครับเราเหลือแค่เป้าหมายเดียวละคือหาหมู่บ้านแค่นั้นจริงนะผมไม่รู้เหมือนกันจะทำไงให้หมู่บ้านเกิดอาจจะแบบ เอ เอฟ เค มา เอ เอฟ เค ประมาณสักห้าวิอย่างเงี้ยห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไม่เกิด โอเคไม่เกิดนะ เราต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับแต่หวังว่าแล้วก็ภาวนามันจะเกิดนะครับนะอันนี้คือจะเกิดไม่เกิดไปแล้วนะอยู่ที่หมู่บ้านเดียวนะแล้วก็ไอไอหมู่บ้านเกิดไม่ทันไรนะต้องภาวนาด้วยนะว่าของข้างในจะมีให้เราครบนะเออใช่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 อ๋อแล้วก็ลืมไปนะเราต้องฆ่าไอ้นี่ด้วย Enderman ใช่ใช่ใช่ฆ่า Enderman ด้วยโอเคงั้นระหว่างนี้บอกแล้วเพชรมันเหลือนะทำดาบ diamond แม่งเลยอ่ะเออเพชรมันเหลือนะฮะอ่ะโอเคโอเคเอามาเอามามาดาบ diamond มาแล้วเออดาบ diamond มานะจริงๆอยากได้นี่มากเลยนะตอนนี้อยากได้แบบได้เสื่อหรือไม่ก็เตียงนอนอ่ะฮะโอ้ไม่เอานะสูอุ้ยชิโนบุดิชิโนบุเอ่อช่วยคุ้มครองเราหน่อยสิชิโนบุช่วยเราหน่อยนะเราต้องการ <laughs> เราต้องการแค่จะไปหาหาของเฉยๆน่ะนะโอเคอย่าเพิ่งมายุ่งกับเรานะโอเคสวยครับนะเขาไม่เห็นเรา Enderman เหรอ ไม่ได้หาจากไหนวะเนี่ย Enderman ผมว่าไม่ได้หาโอ้ยเขียวไก่เขียวไก่ไม่เอาเขียวไก่ไม่เอาไม่เอาเขียวไก่โอ้โหตีโอ้ยเนี่ยเลย ตีมันแต่ไกลเลยนะโอ้ยไฮโลไฮโลไม่เอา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 โอเคโอ้โหน่ากลัวว่ะเห็นไหมนั่นคือน่ากลัวอุ้ยผมเห็นหมูป่าผมเห็นอินุสเกะโอเคผมโอ้ โอ้ โอ้ ตายตรงนี้เลยไหมเนี่ยโอเคอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะนะอย่าพึ่งนะทุกคนทุกคนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโอ้อากาศะโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ my god my god ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ จะบ้าตายนะโอ้ข้างหน้าเดือดมากนะอุ้ยอุ้ยสู้อะไรนะทันจิโร่ทันจิโร่สู้กับไอ้อสูรรถไฟนะ โอเคผมเฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้เอ่ออู้โอ้ดีเออดีเทมเพิลเดมอนบัดดีมาทำอะไรมาทำอะไรบัดดีบัดดีมาทำอะไรมาทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมทำไมเนี่ย เขาสู้กับอสูรอยู่แมงมุมจากไหนเนี่ยฮะฮะโอเคบัดดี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  Temple Temple Demon ฮะโอเคเรียบร้อยเช้าแล้วนะโอเครู้สึกว่าตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ย spawn มาทำไมเนี่ยฮะต้องการหมู่บ้านเว้ยเออแต่ว่าเช้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Enderman Enderman มีไหมอะอยากจะได้เจอสักตัวก่อนนะ แม่งเอ้ยไม่มีว่ะโอเคไม่มีก็ไม่มีว่ะไม่ค่อยหาก็ได้นะครับนะไม่ตายก็หาไม่ได้เออตอนนี้แสงแดดมาแล้วนะครับแต่อสูรน่าจะหายหมดแล้วนะเออใช่ฮะตายตายตายหมดเถอะนะเออโอเคทีเนี้ย Ender Pearl อย่างเดียวละไม่เป็นไรเอางี้หาหมู่บ้านก่อนแล้วกันเนอะ Ender Pearl อะไม่เท่าไหร่นะเออมันตอนคืนก็หาไม่ได้นะแต่หมู่บ้านนี่ดิเออไม่เจอโอเควิ่งไปเรื่อยๆนะหวังว่าภาวนานะสักวันเจอเถอะนะได้โปรดเจอเถอะนะครับ โอเคผมก็เจอหมูป่าแล้วเจอหมูป่าก็ขอขี่หน่อยแล้วกันเนอะจะเร็วขึ้นนะโอเคอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบ ตกใจนะโอเคไปมาขี่ยาวๆนะน้องอินโนสเกะนะฮะได้โปรดนำทางเราไปเจอหมู่บ้านทีนะ โอเคผมนะโอเคผมยาวไปนะ อะไรนะ spawn ทีเหอะ เฮ้ยขอละฮะแม่งเอ้ยกว่าจะเจอเฮ้ย ใช่เปล่า อุ้ยใช่ครับผม โอ้ยเจอแล้วอยากจะร้องไห้ ไอ้มันเนี่ย หาโคตรนานนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะเจอหมู่บ้านแล้วสักทีนะครับมันโอเคเดี๋ยวนะอันดับแรกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบมาดูก่อนนะฮะโอเครู้สึกมันอยู่บ้านไหนวะบ้านหลังๆปะวะบ้านนี้ใช่ไหมนี่ไง ใช่ด้วยนี่สามก้อนนะครับผมนะโอเคเวลาเราต้องใช้สามก้อนพอดีเลยโอ้โห จะไปไปไหนวะเนี่ยนะโอเคเอาขอขอของก่อนหน่อยกันนะโอเคได้ netherite มาสามก้อนแต่ทีเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าไอ้ blaze powder อ่ะมันมีหรือเปล่านะฮะขอเช็คก่อน blaze powder มีปะวะ blaze powder blaze powder blaze powder ผมว่ามันต้องมีแหละอยู่สักบ้านหนึ่งนะหรือเปล่าไม่รู้โอเคขอเช็คก่อนแล้วกันสวัสดีโอ้โหไม่ได้เข้าหมู่บ้านนี้นานมากอ่ะคือแบบว่า คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือแบบว่าเข้ามาเอาอาหารถูกป่ะเออแต่ว่าแบบนั่นแหละเวลาเล่นหลังๆอ่ะผมไม่ค่อยได้เจอพวกพวกแบบนี้เลยนะฮะโอเคดูซิตรงนี้มีอะไรอันนี้มี ปึ๊บ โอ้โหโกนะอันนี้ทองอ่ะไม่ใช่อ่ะ ข้างบนมีอะไรปะวะคงไม่น่าจะมีนะถ้าจำไม่ผิดนะไม่ไม่น่ามีนะโอเคอ่าตอนนี้เป็นทองวันนี้อ่าหลังนี้นี่เป็น อันนี้เป็นข้าวโอ้โหเป็นข้าวคิดถึงว่า เป็นเป็นที่กบดานของเรานะเมื่อก่อนนะโอเคเดี๋ยวนะแล้วหลังนี้ล่ะหลังนี้ยังไงเอ่ยอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บหนังสือเหรอน่าจะมีแต่หนังสือนะโอ้โหเน้นเน้นเรียนนะเน้นเรียนเน้นเรียนโอเคเดี๋ยวอีกฝั่งนึงอ่ะตรงข้ามอุ้ยบ้านใกล้หมดแล้วเนี่ยถ้าไม่เจอเนี่ยแย่นะเออขี้เกียจไปนรกแล้วเว้ยโอเคหลังนี้เออเป็นซุปนะครับนะเป็นซุปแล้วข้างบนมีอะไรไหมข้างบนไม่มีโอเคข้างบนไม่มีนะ ข้างบนไม่มีแล้วฝั่งนี้สองหลังสุดท้ายทางนี้อุ้ยตกใจสวัสดีน้องมุยในนี้นะฮะโอเคอันนี้มีโอ้เป็นโตะนะฮะ ว้าวเป็นโตะโอ้โห อลังการเหมือนกันนะเนี่ยเออมีเป็นโตะแล้วไงต่อไม่เอาเป็นโตะได้ไหมไม่อยากได้โตะแล้วก็สุดท้ายทางนี้ยังไงอุ้ยวันเดียวซุยปึ๊บ เฮ้ย ไม่มีจริงดิใช่เหรอวะมันเป็นไปได้เหรอวะ blaze powder เหรอ ไม่มี ใช่เหรอวะ ฮะ มาหาดียังเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะฮะทางนี้อะทางนี้ ไม่มีเหรอ จริงจังปะเนี่ย อะไรอะเนี่ยไม่ได้นะอย่างน้อยก็ได้ netherite มานะครับแต่ว่า ไม่แบบเรื่องไม่มีจริงเหรอ หรือว่านะหรือว่ามันอยู่ในคฤหาสน์วะหรือว่าผมจำผิดไม่แน่นะผมอาจจะจำผิดก็ได้นะมันอาจจะแบบว่าอยู่ในไอ้คฤหาสน์อุบิชิกินะฮะใช่ไหม ผมว่าเป็นอย่างนั้นแน่เลยอะเอออย่างนี้ต้องไปนรกกันเนี่ยโอ้ my god ที่เกียจไปอะแต่ก็จริงไปมันก็ มันก็ไม่ได้อะไรมากนะเออหรือว่าไปดีวะอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับนะมาไม่มีก็ไม่มีโถ่เอ้ยมาไม่มีก็ไม่มีนะครับโอเคมาถ้าอย่างนั้นแล้วก็โอ้โหต้องออกฟาร์มอีกอะไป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 ออกฟาร์มดีกว่านะครับ โอ้ยไปนรกก็ได้วะแม่จะลำบากอะไรขนาดนั้นนะโถ่เอ้ยเนี่ยประเด็นต่อมาคือบ่อลาวาล่ะอยู่ไหนเออประเด็นน่ะสิหาบ่อลาวาต่อนะครับนะโอเคโอเคผมวิ่งไปเรื่อยๆกันนะหวังว่าแบบจะเจอเร็วๆนะเออช้าโอ้โหสาวจะรีบแม่จริงๆเลย ไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่ก็เดินโอ้โหจะมืดอีกแล้วไม่น่าทำอะไรเลยเนี่ยแหมจริงเลยนะครับโอเคดูซิทางนี้เฮ้ย นี่มันรู portal นี่สักทีนะกว่าจะเจอเอ้ยเนื้อก็ดีกว่าว่าไม่เจอลาวาแต่เจออันนี้ก็ได้นะไหนดูซิในกล่องมีอะไรหรือเปล่ามีอุ้ยกางเกงแล้วก็เฮ้ย obsidian ที่เรามี obsidian อยู่สองอันนะโอเคดี ตรงนี้สิวะนะโอเคเดี๋ยวนะผมวางก่อนอันนั้นมีอันนึงใช่ไหมวางนี้ปุ๊บแล้วก็วางไงอ่ะปุ๊บขาดอีกบล็อกหนึ่งนะ obsidian โอเคขาด obsidian บล็อกหนึ่งทำไงดีเราทำไงดีทำไงทำไงดีอ่าด้วยความขี้เกียจของเรานะครับนะขี้เกียจ craft เนี่ยขี้เกียจ craft pickaxe diamond อ่ะอ่าไหนๆมาแล้วก็อ่านี่ละกันนี่ถังน้ำเลยเออมาถังน้ำโอเคนะวิธีการง่ายๆมันจะไปยากอะไรวะฮะโอ้ย โอ้ยหัวร้อน ไปเข้าไม่ก่อนไม่เห็นจริงเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอเคจากนั้นก็ตักแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็ไปลาดไว้ข้างบนแบบนี้จากนั้นก็เราน้ำน้ำน้ำราดมันสิลูกราดมันเออได้ถูกยังวะหนึ่งหนึ่งยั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 งไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ใหม่ใหม่ขึ้นไปปึ๊บอ่ะฮะโอเคเดี๋ยวก็ราดมันอย่างนี้เลยนี่โอเคเรียบร้อยแล้วนะ ได้แล้วโอเคเรียบร้อยแค่นี้ก็ได้ portal มาแล้วนะแต่ว่า <laughs> ต้องหานี่อีกอะ flint อีกแหม flint steel ไหนวะฮะโอเคมานะผมมี gravel ไหมไม่มีด้วยอะ gravel gravel แถวนี้แล้วกันนะโหล gravel แหมที่ต้องการไม่มีนะแม่ พอไม่ต้องการนี่มาจังเลยนะฮะโอเคเอานะอู้นั่นนั่นแต่ละแต่ละแต่ละ gravel นู่นนะโอเค เออเอาเอาที่ขุดนี่แหละอะเออเอา ได้แล้วโอเคมาง่ายขนาดนี้ก็ได้ครับนะโอเคโอเคถ้าไม่จะ ถ้าไม่จะเร็วขนาดนี้นะอ่ะโอเคครับนะเรียบร้อยได้มาแล้วแล้วก็ทำการครับครับ flint and steel ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ไปไปดิครับใครอยู่ก็อยู่ผมไปละฮะไม่อยู่หรอกเว้ยแหมจริงเลยโอเคไปก่อนนะไปเออ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันคืออะไรอะ ป้าอะไรวะ เดี๋ยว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 ขอดูก่อนนะก่อนไปไม่แน่เราอาจจะไม่ต้องไปหรือเปล่า อ๋อข้างในคืออะไรอะ ปีนก่อนแล้วกันนะปึ๊บอันนี้ขึ้นไป เฮ้ย มันคือ เอ่อคฤหาสน์เอ่ออะไรสักอย่างนะฮะ โอเคเดี๋ยวนะผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะอ่าต้องเช็คก่อนเช็คก่อนไม่แน่ใจนะคือมันมีอยู่คฤหาสน์หนึ่งที่มันมีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าคฤหาสน์ไหนนะคฤหาสน์นี้มันรู้สึกอันนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะเออแต่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีก็เป็นได้นะเออโอเคอันดับแรกนอนก่อนแล้วกัน นั่นมันเช้าก่อนโอเคเช้าแล้วโอเคเช้าแล้วใช่ไหมมีไหมเอ่ยฮัลโหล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 เออมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีไม่มีอีกแล้วโอเคไม่มีผมว่าจะไม่มีอะไรปะคือจริงๆคฤหาสน์นี้เราก็เข้าสำรวจหลายรอบนะอ่าไม่แน่อาจจะแบบมีไงเราอาจจะหลงไปหลงไปอ่ะอ่ะเช็คให้ดูก่อนนะเผื่ออาจจะมีจริงปึ๊บตรงนี้ไม่มีอันนี้ปึ๊บ นี่ไม่มีฮะเป็นห้องลับก็จริงแต่ว่าไม่มีอะไรเลยอ้าวโอเคผมคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วมั้งเออไม่มีอะไรแล้วนะฮะหมดเกลี้ยงไอ้น้อยก็ยังดีวะอย่างน้อยก็ได้ลองนะเออไม่ลองก็ไม่รู้เนอะโอเคไปกันนะไปกันไปนรกแบบเดิมก็ได้เนอะไม่ต้องแบบทำอะไรมันยุ่งยากหรอกนะฮะ เฮ้ยไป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 นกก็นรกนะแม่นกเรียกหาแล้วนะครับ กระโดดปุ๊บเฮ้ยเกือบตาย ต้องจำว่าจะไม่ผ่านนะฮะโอเคไปเร็วไปเร็วไม่อยู่แล้วเว้ยปุ๊บนี่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับนี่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 โอเคเรียบร้อยมาแล้วนะมาแล้วแล้วก็จุด แล้วก็ไปเลยเฮ้ยแล้วไปหา fortress อีกลำบากแท้ โอเคผมเรียบร้อยฮะเข้ามาแล้วนะฮะทีนี้ทีนี้ทีนี้ประเด็นก็คือว่าอ่า fortress อยู่ไหนล่ะอ่ะหรือไม่มี fortress มีแค่ blaze มีแค่ blaze ตัวเดียวก็ได้นะเออโอเคมาได้คราวนี้เหลือแค่การหาละเมื่อไหร่วะไหนเจอสักทีเดี๋ยวเอ้ยอย่านานได้ไหมเออเกียดรอเสียเวลานะโอเค fortress fortress เอ้ยนี่ไงเจอแล้วสักทีนะแหมหายากหาเย็นจริงเลยวันนี้รู้สึกว่าไม่ราบรื่นสักอย่างเลยวะนะโอเคอุ้ยเจอ blaze แล้ว blaze แล้วขอหน่อยนะขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเหอะให้ดีๆเถอะนะแค่อันเดียวนะแค่ชิ้นเดียวเองขอเถอะนะครับผมชิ้นเดียวนะให้ผมเถอะนะเออขี้เกียจหาแล้วโอ้ยพี่แผ่นดินจะหายแล้วมั้งเนี่ยโอเคชิ้นเดียวชิ้นเดียวว่าชิ้นเดียวไงชิ้นเดียวให้ไม่ได้อะมันงกจังเลยอ่ะมานี่เข้ามาเข้ามานี่เร็วเข้ามานี่เร็ว baby baby เข้ามา baby เข้ามาอุ้ยนี่อุ้ยเจอ spawn เจอ spawn เจอ spawn เออดี spawn ก็ดี spawn ก็ดีเจอยิ้มมาเหอะยิ้มเหอะอะอ่ะให้หมดเลยโอเคเรียบร้อยได้แล้วพอพอไม่อยู่แล้วกลับกลับครับกลับแล้วแม่กลับไงดีเอาวิธีการกลับแบบ hardcore เลยกันเนอะเออไปขับงี้ด้วยกันลาก่อนโลกแสนโหดร้าย โคตร hardcore อ่ะ โอเคผมเรียบร้อยฮะกลับมาแล้วนะผมนะ แหมเฮ้ยแมนโอเคอุ้ยโอ้โหโอ้โหมามาเธอมาได้ทำมาดีอย่างกับรู้ใจแต่ว่าแปลว่าแต่อยู่ไหนเอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Enderman เดี๋ยวก่อนดีเดี๋ยวก่อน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 เราคุยกันได้ เฮ้ยเรียบร้อยได้แล้ว oh my god น้ำตาที่ไหลกว่าจะได้นะโอเคเรียบร้อยกันแล้วเพียงเท่านี้นะครับวันนั้นเราก็ได้ของครบแล้วนะครับนะก็มาได้เข้ากันเลยไหมเข้าเลยดีกว่านะเสียเวลานะเอานี้อ่ะโอเคทำเส้นเลยแล้วกันนะครับเราจะได้เช้าๆแล้วนะฮะเออพวก monster ได้แบบว่าพวก monster เกะกะจะได้หลบไปสักทีนะแหมน่ารำคาญจริงๆนะครับเถอะเอ้ยอ่ะเรียบนะเรียบร้อยกันไปนะมาเรามาพอได้ทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยแล้วก็มา craft กันเลยดีกว่านะครับโอเคสำหรับวิธีการ craft เนี่ยก็อ่าเดี๋ยวเราทำตัว craft ก่อนนะตัว craft หายนะอ่ะโอเคกันมาสำหรับวิธีการ craft เนี่ยก็อันดับแรกเลยพอเราต้องทำไอ้นี่ก่อน block of coal เว้ยเออทำ block of coal ก่อนนะฮะจากนั้นก็วางอ่า Nichirin sword ตรงกลางเอ้ยวาง coal แบบนี้อ่าวาง coal สี่มุมแบบนี้นะแล้วก็อ่า ender pearl ตรงกลางแบบนี้เอ้ยเอ๊ะ ender pearl อ๋อต้อง Eye of Ender สิไม่ใช่ ender pearl เออ Eye of Ender นะฮะอ่านี่แบบนี้เสร็จแล้วก็วาง coal สี่อันจากนั้นก็เอ่ ออ๋อตกใจไม่ได้ทลายหายนะโอเคจากนั้นก็วางในท้ายแบบนี้และสุดท้ายก็วาง Nichirin Sword แบบนี้เลยและเราก็จะได้ดาบนิจิรินแห่งความมืดนั่นเองครับผม นี่เรียบร้อยแล้วนะได้มาแล้วนะโอ้โหดู โคตรเท่ดูดิ สีที่สวยมากเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็จะได้นะลำบากแท้หนอนะโอเคมาเดี๋ยวเราลองพลังกันไหมเออลองดูดีกว่านะครับว่าไอ้ Nichirin บ้าเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้นะแหมลำบากจริงๆเลยนะกว่าจะได้มาเนี่ยไม่ได้ง่ายๆเลยนะฮะอ่ะโอเคมาลองดูท่าแรกดีกว่านะเอางี้ฟันธรรมดาก่อนนี่อ่าโอเคฟันธรรมดานะเอ่อวู้ก็เป็นแบบว่าเป็นวงคลื่นแบบนี้นะเอางี้ผมดีเป็นครีเอทีฟดีกว่าเออมาครับนะจะได้แบบจุใจนะฮะมา villager ออกมาเลยนี่หนูทดลองของเราอีกแล้วนะ แฮชแท็ก save villager ต้องกลับมานะครับโอเคเรียบร้อยมาครับนะเดี๋ยวลองมาลองดิ damage ท่าแรกเท่าไหร่หนึ่งสอง นี่เจ็ด damage นะครับแล้วก็ดาบปกติเนอะเออเจ็ด damage ก็คือแบบว่าอันนี้แบบว่ายังไม่ได้กดท่านะเป็นแค่การฟันธรรมดานะนี่ก็โอ้ก็เท่อยู่นะ มาลองกดท่ามันก่อนนะกลับบนที่หนึ่งหนึ่งสองสาม นี่เป็นการเอ่อมันเป็นการฟันนะแต่ว่ามันเป็นการฟันรัวๆป่ะ ก็จะใช่นะเนี่ยเป็นการแบบฟันรัวๆนะปะนะเออก็ได้อยู่นะ อ่ะโอเคเมื่อกี้ท่าแรกใช่ไหมต่อมาท่าที่สองเทมาก่อนโอเคต่อมาท่าที่สองหนึ่งสองสาม เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอาตรงเลยนะ มันต่างกันยังไงวะเนี่ยฮะโอ้ยไม่ไม่ไม่เห็นต่างกันเลยเอาใหม่ใหม่ใหม่หนึ่งต้อมเดี๋ยวอันนี้ขอลองท่าอันนี้ท่าแรก อันนี้ท่าสอง ท่าแรก ท่าสอง ท่าแรก ท่าสอง แล้วมันต่างกันยังไงวะมันก็สุ่มเหมือนกันไม่ใช่เหรออ่ะเอางี้เอาเดี๋ยวดูในท่าสามท่าท่าสามอ่ะท่าสาม เนอะ อ่ะท่าสี่ ก็เหมือนกัน อะไรวะเนี่ยโอ้มีหมดสี่ท่านะครับนะแล้วที่เหลือมันก็แบบว่าจะเป็นช่องว่างใช่ไหมเอออะไรวะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผู้พัฒนาเขายังทำไม่เสร็จหรือว่าหรือว่ายังไงนะแต่ผมคิดว่าเขาจะทำเสร็จแล้วป่ะแต่แบบ เข้าใจอะ เข้าใจเลยนะทำไมเหมือนกันทุกท่าอย่างเงี้ยเออโอ้ยจะถามว่าผิดหวังไหมก็นิดนึงนะฮะแต่ก็เอออย่างน้อยสีก็เท่นะแล้วได้ดาบดาบเท่ก็สวยแล้วอะดูดิแต่ผมชอบดีไซน์ดาบมากนะดูดิดีไซน์ดาบมันสวยมากเลยนะครับเอออย่างน้อยก็ถือว่าเอามาเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันแล้วกันเนอะไอ้ดาบนี้ก็แบบว่าเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันแล้วกันนะแต่ก็มันก็ค้าไม่ยากเนอะค้าไม่ยากก็ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะสุดท้ายก็แบบกดรัวๆได้ดูดิแล้วกดรัวๆก็โกงเหมือนกันนะเพราะมันโจมตีเป็นวงกว้างนะครับผมก็มันก็โกงแหละเนอะเออไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ challenge ตามหาดาบนิจิรินแห่งความมืดเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม อ่าก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับนะว่าวิธีการ craft เนี่ยเป็นวิธีการ craft ที่ผม custom ขึ้นมาเองนะครับนะก็ดาบเล่มนี้ไม่สามารถ craft จริงได้นะครับแต่เกิดว่าใครอยากจะเล่นก็เสกเถอะนะเออง่ายกว่าเยอะนะครับไม่ต้องไปลำบาก craft นะเสียเวลานะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีผมก็จะเบอร์ซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการติดต่อไปด้วยนะครับเชียวพันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย โอ้ยหาตั้งนาน